ประเด็นที่หมออยากจะโฟกัสเนี่ยคงเป็นเรื่องของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ภายในบ้านครับ เหตุผลเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะต้องทำงาน work from home ใช่ไหมครับ แล้วรูปแบบ work from home ที่ทุกคนทำกันเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะมีการปิดประตู ปิดหน้าต่าง แล้วก็เปิดแอร์ใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอเรามีการปิดหน้าต่าง ปิดประตูเปิดแอร์เนี่ยเพื่อไม่ให้อากาศเย็นมันออกไป แล้วก็ไม่ให้อากาศร้อนมันเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเลยไม่มีการแลกเปลี่ยนของอากาศภายในอาคารหรือบ้านเรานะครับกับภายนอกบ้าน โดยที่ออกซิเจนจะค่อยๆ ลดลงไปทีละนิดทีละนิดโอเค แต่มันไม่ถึงขั้นว่าทำให้เราขาดออกซิเจนตาย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันจะเพิ่มทีละนิดทีละนิดทีละนิดไปด้วยเหมือนกัน ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันก็มีวิธีจัดการที่อาจจะยังไม่ได้มีวิธีไหนที่ดีที่สุดนะครับเนาะเพียงแต่หมออยากจะแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเริ่มมีความตระหนักเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วแหละ แล้วหลังจากนั้นคือเราจะเลือกวิธีไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับเนาะ